แสดงให้ทุกคนเห็น คนรวยใส่กางเกงในหน้าตาเป็นยังไง ภรรยาบอกว่าไม่เคยใส่สบายขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
พี่สาวน้องสาว ชุดชั้นในแบรนด์ที่คนรวยสวมใส่ในที่สุดก็ลดราคาลง ชุดชั้นในต้านเชื้อแบคทีเรียโกฐจุฬาลัมพาลดพุงลดหน้าท้อง น้องๆที่เคยซื้อมาก่อนจะรู้ดีว่า ห้างสรรพสินค้าร้านค้าชิ้นละ 1299 วันนี้งานใหญ่ของผู้ผลิตเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว เจ้านายหยิบสินค้า 100 ชิ้นออกมาเพื่อให้ทุกคน ซื้ออันหนึ่งในราคาต่ำกว่าราคาชานมหนึ่งแก้ว และเราจะให้คุณเพิ่มอีก 6 ฟรี เมื่อแม่เห็นราคาก็รีบสั่ง อย่าคิดว่ามันราคาถูก เพียงแค่สั่งซื้ออย่างบ้าคลั่ง สต็อกเหลือไม่มากแล้ว โปรดให้โอกาสพี่น้องคนอื่นๆ บ้าง นี่คือชุดชั้นในของโกฐจุฬาลัมพา เอวสูงและดีไซน์ล้ำลึก เหมาะมากสำหรับน้องเราที่มีพุงเล็กใส่ค่ะ พวกเขาทั้งหมดทำจากโกฐจุฬาลัมพา ดูดซับความชื้นและการระบายอากาศที่ดี เมื่อเจอความชื้นและความร้อน ใบโกฐจุฬาลัมเล็กที่อยู่บนนั้นจะหายไป เรารู้สึกแห้งสบายได้ตลอดเวลาเมื่อสวมใส่ และยังยืดหยุ่นได้มากอีกด้วย จะไม่ทำให้เสียโฉม ก็จะไม่หลวมเช่นกัน เป็นการออกแบบที่ห่อหุ้มอย่างเต็มที่ กระชับหน้าท้องและยกก้นนั้นดีเป็นพิเศษ อยากจะซื้ออะไรที่ใส่สบายดูดีและสวมใส่ง่าย ข้อเสียอย่างเดียวคือจำนวนผลประโยชน์ไม่มากนัก กรุณาคลิกที่ลิงก์และดู หรือไม่ใช่ราคางานเซเว่นรายการส่งพร้อมจัดส่งฟรี ถ้าใช่ พวกคุณควรรีบไปถ่ายรูป จะจัดส่งให้คุณโดยเร็วที่สุดในวันพรุ่งนี้ ช้อปปิ้งที่โรงงานแบรนด์ รับประกันคุณภาพ อย่าซื้อมันในเวลานี้ ไปที่ห้างสรรพสินค้าและซื้อในราคาสูง มันไม่คุ้มค่าเลยจริงๆ
สาวๆ ที่รู้สินค้ารีบไปสั่งซื้อกัน ราคาถูกจริงๆ สวัสดีทุกคน เพื่อนๆ ที่เห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีครับ เพราะวันนี้ฉันจะให้โบนัสคุณ ชุดชั้นในแบรนด์ที่ได้ส่งออกไปยังยุโรป คุณสามารถมั่นใจได้อย่างแน่นอน วันนี้เราจะให้กำไรโดยตรงในราคาโรงงาน ผู้ผลิตของเราจะจัดส่งตรงถึงคุณทันที คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป และสัญญากับคุณ หลังจากได้มันมา ฉันพบว่ามันมีราคาแพง ไม่เหมาะสม ไม่หล่อ ส่งกลับมาให้เราโดยตรง เราทำเสื้อผ้าสตรีมานานกว่า 10 ปี ชุดชั้นในนี้เป็นสินค้าขายดีของเรา ดูคุณภาพนี้สิ ไม่มีรอยต่อทั้งสองด้าน 1 ชิ้น ทรงโอเวอร์ไซส์เอวสูง หนัก 40-100 กิโลกรัมใส่ได้ เอาอันเดียวแล้วส่งเซเว่น เจ็ดสีไม่เหมือนกัน ไม่เพียงแต่สามารถปกป้องหน้าท้องได้